สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ ไม่นานครับ พอดี ผมสั่งตัวนี้มา เลเซอร์เกลมั้ง เป็น chassis super xx ครับ คือที่ทำคลิปเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็น chassis super xx ก็เลยทำคลิป แกะออกมาดูครับ เพราะว่าความอยากรู้แค่นั้นเอง <laughs> ว่าแชสซีมันเป็นแบบไหน คลิปนี้ไม่ยาวครับ แป๊บเดียว ยางที่ให้มาเป็นยางแบบแข็งเลยนะ Special มันไม่ใสนะครับ แต่ body มัน เหมือนมุกอะ สีมัน ออกม่วง ม่วงมุก มันสีม่วงมาไว้อย่างเงี้ย น่าจะม่วงมั้ง ม่วงแบบม่วงมุกมุกอะ เหมือนผสมมุกแล้ว พ่นมา ใส่มุกเข้าไปในเนื้อพลาสติก ล้อสามก้าน เขาว่ามันหักง่ายนะ ไอ้สามก้านเนี่ย มันบาง นี่แชสซี โหยังใหญ่เลยครับ อันเบ้อเริ่มเลย นี่แชสซีนี่มันผสมคาร์บอนมาหรือเปล่าเนี่ย เนื้อมันเหมือนผสมคาร์บอนมานะเนี่ย เดี๋ยว แชสซีคาร์บอนหรือเปล่า ธรรมดานี่หว่า ABS อะไรสักอย่างนี่เนี่ย ไม่ใช่คาร์บอน แต่เนื้อพลาสติกมันเหมือนมีใยคาร์บอนมาด้วยเนี่ย แต่ที่เขียนไว้บอกว่าเป็น ABS น่าจะตามนั้นเลยครับน่าจะ ABS เนี่ย อ่านว่าเริ่มเลย เทียบกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น FMA นะครับคันนี้ อันนี้อ้วนกว่าเยอะเลย Super XX ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ พอดีอยากรู้ครับว่าแชสซีเป็นแบบไหน ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปเต็มดีกว่า เดี๋ยวประกอบไอ้คันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทำคันนี้ก่อน อะไรวะเนี่ย เบคไคเซอร์อะไรสักอย่างครับ เบคไคเซอร์มั้ง เนี่ยไอ้คันเนี้ย ยังไม่ได้ประกอบเลย เดี๋ยวทำคลิปคันนี้ก่อนครับ ส่วนไอ้คันนี้ เดี๋ยวรอก่อน ยังไม่ถึงคิว ครับเจอกันคลิปเต็มครับไปละ